มาแวะกินข้าวที่ชัยนาทอีกแล้ว สวัสดีครับทุกคนนะพามากินกับข้าวอร่อยอร่อยน้ำพริกอะไรมั่งเนี่ยมีน้ำพริกอะไรมั่งครับผม น้ำพริกกะปิน้ำพริกน้ำพริกมะขาม น้ำพริกมะขามมีสองถ้วยเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริก เอาไม่ใช่น้ำพริก ปลาทูทอดชอบที่สุดก็คือไอ้นี่แหละอุ้ย ไอ้นี่กะนี่ทอดเนี่ย มะเขือยาว ซอยแล้วก็ชุบแป้งทอด มากับ <laughs> มากับเพื่อนร่วมงานครับผมกินข้าวด้วยกันไปกินข้าวที่ชัยนาทอีกแล้วอ้าว กับข้าวแบบไทยๆรสชาติแบบนี้อร่อยอร่อยนะพี่น้อง นี่กินสองคนนะเนี่ยกินหมดไหมเนี่ยไม่หมดก็ห่อไหมเนี่ย
เยอะแยะ
โอ้ยชอบปลา ปลานี่อร่อย
อืม อ่าเจอไข่
มาแล้วพี่น้อง อืม
ใส่ยัง
อืมยังไงขอบคุณมากครับ
อ๋อแกงส้ม
แกงส้มปลาช่อนปลาช่อนนานะเนี่ย
อืมใช่